สวัสดีครับผมอิสระ channel ตอนนี้แปดโมงกว่า นะครับ ดูข้างนอก ฝนปรอยๆ คือมันทำอะไรไม่ได้ มาเกี่ยวข้าวต้องรอแดดอย่างเดียว เกี่ยวข้าวเสร็จแล้วเนี่ย ทีนี้เราจะมัดข้าวจะกู้ข้าวขึ้นมา กองกองกันไว้ใช่ไหม มันก็ทำอะไรไม่ได้ครับ เพราะว่าฝนมันตก ข้าวเปียก มากองไว้มันก็เปียกเหมือนเดิม ดังนั้นเราต้องรอแดดอย่างเดียว ผมก็ออกมาแต่เช้าผมก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ ผมก็ไปเก็บข้าวอยู่กองนู้น แล้วก็ เข้ามาบนเถียงเนี่ย มันก็ทำอะไรไม่ได้เหมือนเดิม แต่ทางนู้นมันเกี่ยวตั้งแต่นู้นวันอังคารนู้นน่ะ มันแห้งแล้ว เราก็ไม่อยากให้มันแห้งเอ้ยไม่อยากให้มันเปียกซ้ำไปกว่าเดิม เราก็ หาผ้ามาคลุมไว้ มันเป็นละอองนะครับ สะสมนานๆก็เปียกนี่เห็นไหมเนี่ย เป็นละอองฝน ข้างบนนู้นเป็นป่าของหมู่บ้านนะครับ มันทำอะไรไม่ได้ ก็ได้แต่นอนรอนี่แหละ นอนรอแดด แปดโมงกว่าแล้วผมยังไม่เข้าบ้านนะครับ ผมออกมาตั้งแต่เช้าเจ็ดโมงเอ้ยหกโมงกว่า ต้องเข้าไปรับแม่บ้านอีก คือมันเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วไปรับตอนไหนก็ได้ สายๆแดด คงจะออกนะครับ หวังว่านะ หวังว่าแดดจะมีวันนี้ ข้าวจะได้แห้ง เมื่อวานมัดไว้นู่นนะ เกือบหมด เช้านี้มาเจอไอ้ฝนอีก เรียบร้อยนะครับ บันเทิง เปียกไม่เหลือ ตอนนี้เขาไม่ต้องการฝนแล้ว ต้องการแดดนะครับชาวนาต้องการแดด เพื่อตากข้าวให้มันแห้ง จะได้เก็บกู้ขึ้นยุ้งฉาง มันก็เป็นเรื่องของธรรมชาตินะครับเราว่ากันไม่ได้ เราก็ได้แค่รอแค่นั้นแหละ ธรรมชาติเขาจัดสรรมาให้แล้ว เราจะไปฝืนมันไม่ได้ แมงวันเยอะนะครับอยู่นี่ ไม่รู้มันจะตอมอะไรนักหนา ดูนู่นนะครับ ฝน เป็นละอองลงมา เอ้ย ข้างนอกนี่เป็นละอองนะฝนเนี่ย ไม่ใช่ว่ามันไม่ตกนะ ยังตกอยู่ เป็นละอองเม็ด ทีทีเลยอ่ะ แม่บ้านโทรมาครับ โอ้ ฝนมันตกไหม
โอ้ยมันตกกะที่อยู่นั่นติ
บอกใคร อันนี้ถ่ายคลิปอยู่
ถ่ายคลิปอีหยังอยู่
กำลังสิเข้าไปนี่แหละ
เฮ็ดอีหยังแก็บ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 
อยู่ใส่ กระย่างไหม
บ่ยอมเปิดกล้องบ่รู้ มีพิรุธ
เห็นบ่
บ่
เห็นไป
มาเวียดมาเวลแต่งกระเป๋าถาตั้งแปดจาน มาวนเลยเรียกเลยแจก
เออสิไปเดี๋ยวนี้ล่ะฝนมันกำลังเอียนนี่ พ่อแม่มันไปใส่บัดนี้
เจ้าคนเขาไปจังไหน
ข่อยกองไว้อยู่
เขาก็ติดหนีของเขา
บ่ข่อยกองไว้อัน แล้วก็เอาผ้าคลุมรถอีงอ่ะคลุม
คุ้มใจ
คลุมงานเดียวพุ่นแหละเอามากองไว้ร่วมกันแม่
อยู่บนไหน เอาออกแต่แม่มันเบ้าแดดแล้วมันแดดไป
โอ้เช้าจังไหนฝนอยู่นี่ยังย่อยอยู่แม่
เออ
เออเดี๋ยวข่อยจะเข้าไปละ
มากินข้าวก่อน ต้องเตรียมอูอยู่นี่มาวิว ว่าอูก็มีอยู่ผุนบ่อนสิไปญาติกันมา
เตี้ยโอ้ น้องมันเดี๋ยววันนี้
บ่ไป
ไปน้ำพ่อแม่มัน
เออ
บอกมันแต่งของมาบอกมันกินข้าวไว้โลดเอามาม่าไปสองห่อ
บ่มันเสียน ไปเข้าเซเว่นอยู่ไปเข้าเซเว่น้ถ่าอยู่
โอ คือคักแต่ว่าเอาเอาเอา ที่นี่ละสิไปแล้ว
มา
เออเออ ปิด เอาคลิปนี้ประมาณนี้ครับผมแม่บ้านโทรตามแล้ว ฝนกำลัง เศร้าในจังหน่อย อิสระ channel สวัสดีครับ